อุ้ยหล่อมุมนี้หล่อนะ เอ็ม วี คือแบบผู้ชายผู้ชาย มาเป็น feel แบบอุ้ย โอ้ยพี่ปอนน่ารักอ่ะอ่ะฉันปักแล้วเนี่ย ใครแรป เสียงพี่เจลเหรอ สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวใน PewiiReact ค่ะ วันนี้จะเป็นการ React เอ็ม วี ในส่วนของโปรเจกต์ใหม่จากค่ายที่น่าจับตามองมาก ๆ ก็คือ Noir Entertainment ซึ่ง Noir เองก็เคยสร้างปรากฏการณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเพลงมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆฮู้ฮู้ซึ่งต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมีชื่อว่ามันนะคะ ซึ่งย่อมาจาก Men of Noir แน่นอนว่าพูดว่ามี Men ก็ต้องเป็นการรวมตัวของแบบบรรดาหนุ่มๆ เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูก่อนว่าโปรเจกต์นี้มีใครกันบ้างมา คนแรกเลยที่เปิดตัวมาใน ไอ จี เลยก็คือเป็นตาแตม ซึ่งตาแตมเองก็เคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด Last Icon ครั้งนี้เราจะได้เห็นผลงานของตาแตมกันแบบเต็มเต็มตาเป็นจริงเป็นจัง คนต่อไปที่เขาปล่อยออกมาใน Instagram ก็คือพี่หลุย พี่หลุยเองก็เคยเป็นหนึ่งใน member ของวง Skylight เนาะเป็นหนึ่งในแบบความเป็นแรปเปอร์อะไรอย่างนี้ คราวนี้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้จะทำหน้าที่อะไรจะเป็นตำแหน่งอะไรน่าติดตามมากจริงๆ คนที่สามทุกคนคุ้นเคย คุ้นหูคุ้นตาคนนี้ พี่แบงค์จีบซึ่งพี่แบงค์เองเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Element มาก่อน และพี่แบงค์จีเราก็รู้จักเขานะคะเต้นเต้นเต้นเป็นเวนเลยกับแดนเซอร์นึกออกปะคือแล้วในโปรเจกต์นี้มันจะยังไง คนที่สี่ก็คือพี่ป๊อตพี่ป๊อตเองเนี่ยก็คือเคยมีประสบการณ์ต่างๆ ใด ๆ ที่ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่คนสุดท้ายทุกคนคนสุดท้ายนี่คือแบบแทมตระดำแทมแทมแล้วก็แทมแทมแทมคือตอนเห็นแล้วก็แบบคุณเจลล่ากิตติมุกว่ะจะบอกให้นี่เคยไปคุยกับพี่เจลเฮ้ยเธอพี่เจลเดี๋ยวผลงานต่อไปของเธอเป็นอะไรอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเธอรอดูของฉันใกล้ออกแล้วของฉันใกล้ออก แต่ไม่บอกว่าคืออะไร แล้วสุดท้ายก็คือมาโป้งเลยเห็นแบบนี้ไปเลยทุกคน และในวันนี้ต้องบอกเลยว่า เอ็ม วี ทั้ง สอง อันของโปรเจกต์นี้ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูทั้ง สอง อันเลย เดี๋ยวขอแบ่งเป็นที่เป็น teaser แล้วก็ที่เป็นตัว เอ็ม วี จริงว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เพลงแรกกันก่อนเพลงไม่ได้คิด เดี๋ยวดู teaser ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อุ้ย เอาพี่ตาแตม ไม่ได้คิด teaser ก็คือดูแบบรู้เรื่องเลย ยังแบบยังไม่เห็นอะไรเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูตัวเต็มกันเลยก็ได้ มาเรามาเข้าสู่ เอ็ม วี ตัวเต็มเพลงไม่ได้คิดกันนะจ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ เหมือนไทยๆหรอ แล้วเพลงนี้คือกี่คน
พี่ไม่คิดอะไรก็บอกว่าพี่ไม่คิดอะไรหรอกไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยสักนิดเดียว พี่ไม่คิดอะไรมาว่าพี่คิดจะได้ไง
อือหือ
แค่ชอบแล้วทำไมต้องชอบเธอไม่ต้องคิด คิดถึงอยู่ตลอดจะเก็บเอาไว้ไม่อยากจะบอกว่าคนละกันสดีสถานะไม่มีแต่ก็คิด่ทำมายอดก่อนถ้าถึงเธอดูดีแต่ดูท่าทีเธอแค่เธอก่อนอย่ากลัวไปเลยคนดีเพราะว่าคืนนี้พี่แค่จะยาวไม่ใช่วายร้ายไม่อันตรายนะครับให้เธอมานอนที่แขนซ้าย
อ่าพี่ตะแตมมาก่อนเลย เท
just you be mine enough ถ้าเธอไม่รีบพี่ก็ไม่รอถ้าเธอไม่ขอผมก็ไม่
ๆโอ้ย
kiss หรือเขาไม่ได้บอกเอาไว้หรอก
แต่ชุดเขาเท่นะ
ผิด
รู้ทันนักเชียว
อ่าเพเลยมา
เพียงอยากมาให้ใกล้เธอใกล้เธอขอแค่เจอเธอทุกคืนทุกวัน
อุ้ยมุมนี้เหมือนพีพีอยู่นะ
เพียงเท่านั้นก็คงพอแต่ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดแค่ตามเธอติดชิดเธอไว้หน่อยก็ดีไม่ได้คิดแค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแลไม่ได้คิดแค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดก็แค่ไม่ได้คิดอะไรนะเดี๋ยวเธอว่าเอา
เอ๊ะ พี่มันหมีภูปะ
พี่ไม่คิดอะไรก็บอกว่าพี่ไม่คิดอะไรหรอกไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยสักนิดเดียว
อ่าไม่ได้คิดอะไรแล้วก็แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร
พี่ไม่คิดอะไรมาว่าพี่คิดจะได้ไงแค่ชอบแล้วทำไมต้องชอบเธอไม่ต้องคิด What's up baby ถ้าเกิดว่าเธอนั้นอยากจะลองยังไงก็ได้ Baby I don't wanna make it wrong I'ma make it right เดี๋ยวพี่ไปส่งให้ถึงที่นอน
แรป เปอร์แบบ ฉ่ำนะ
make it through the night ยังไงคืนนี้พี่ก็คงไม่ยอมให้เธอกลับกับใคร Kiss it kiss it kiss it baby เธอชอบแบบนี้หรือเปล่า Baby you can call me daddy and we can turn around คืนนี้พี่มากับแต่แล้วเธออยากมาแจมหรือเปล่า
อือหือ
'Cause baby เธอคือหนึ่งในแพลนแล้วเธอ
ไม่เคยคิดเลย
หูยหล่อมุมนี้หล่อนะ
เธอเชื่อใจฉันได้เลยแน่นอน
เอ็ม วี คือแบบ ผู้ชายผู้ชาย
หวังแค่เธอใจอ่อนใจอ่อนยอมตกลงแค่นั้นเองแต่ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดแค่ตามเธอที่ชิดเธอไว้หน่อยก็ดีไม่ได้คิดแค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแลไม่ได้คิดแค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดก็แค่ไม่ได้คิดอะไรนะเดี๋ยวเธอว่าเอา
เอออ๋อโอ้มีเต้นด้วยนะ มาเป็น feel แบบอุ๊ย อุ๊ยเขาทำอะไรอ่ะเขามีความแบบอินเตอร์อินเตอร์นะ
ไม่ได้คิดแค่ตามเธอติดชิดเธอไว้หน่อยก็ดี
ไม่ได้คิดแค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแล
ไม่ได้คิดแค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดก็แค่
สามคนย่านเสียงไม่เหมือนกันเลย
ไม่ได้คิดแค่ตามเธอติดชิดเธอไว้หน่อยก็ดีไม่ได้คิดแค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแลไม่ได้คิดแค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดก็แค่ไม่ได้
อ่าถ้าเต้น TikTok ต้องมาแล้วตอนเนี้ย อุ๊ย เมื่อกี้เห็นมีคนอื่นมาเต้นด้วย เขายื่นฉี่กันเหรอ ผู้ชายผู้ชาย เอ็ม วี คือผู้ชา ยผู้ชาย จบลงไปแล้วนะคะกับเพลงไม่ได้คิดเนาะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยในเพลงนี้ก็คือจะมี สอง คนแหละก็คือมีพี่ตะแตมแล้วก็มีพี่หลุย แต่ว่ามีพี่หมีภูมา feat ด้วยเนาะคือต้องบอกว่าเป็นเพลงแนวแบบตืดๆเป็น feel มีความเป็นแรปเปอร์หน่อยๆอะไรอย่างนี้ แต่ก็มีกลิ่นของความแบบ dance ไอตอนหลังที่เห็น เอ็ม วี ที่เปลี่ยนเหมือนแบบหุ่นยนต์อะไรเหมือนมีความเป็นแบบไซบงไซเบอร์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เอ็ม วี ผู้ชายมากคือแบบถ้าจะให้ผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างดิฉันมาดู เอ็ม วี นี้หรือเปิดขึ้นมาเสพ เอ็ม วี นี้บ่อยๆก็อาจจะไม่เชิงแต่ว่าเอ้ยพอดูแล้วมันมีความเท่อ่าหนุ่มๆใครโดนหรือแบบสาวๆคนไหนเป็น เอฟ ซี ของแบบพี่ตะแตมพี่หลุยเนี่ยคิดว่าน่าจะชอบ เอ็ม วี นี้นะจ๊ะแต่ว่าใดๆคือชอบซีนจบซีนจบก็คือเลิศเดี๋ยวเราเข้าไปดูเพลงที่สองกันเลยดีกว่า ชื่อเพลงว่า Z-drugs ซึ่งเพลง Z-drugs อันนี้เนี่ยก็คือจะมีการร้องทั้งหมด สาม คนด้วยกันก็คือมีพี่เจล พี่แบงจิ แล้วก็มีพี่ป๊อตนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ teaser กันก่อนว่าเป็นยังไงเริ่ม เอ้าฉันต้องรู้สึกยังไงกับ teaser เนี้ย ขอดู teaser อีกทีนะ ตากผ้าเหรอ ที่นอนไม่เก็บ โดนทำโทษ เพราะว่าตื่นมาแล้วไม่เก็บที่นอน ก็เลยให้ยืนสองคน ตรงที่ตากผ้า อันนี้คือใจความที่ได้จาก teaser งั้นเดี๋ยวเราไปดูเพลงจริงกันเลยดีกว่าว่าเพลงเต็มจะเป็นยังไงบ้าง อะ ไอจีคุณเจลเหรอ เอ้า เอ๊ะ เธอไปผับเหรอ แล้วเธอตื่นมาแล้วเธอไม่เก็บที่นอนเหรอ
คงนอนไม่หลับเธอรู้ไหมมันทรมานที่ต้องคิดถึงเธอทุกครั้งที่หลับตา
โอ้โห อันนี้เขาขายหลอกกันเหรอ
ยังคงฝันถึงเธอคนนี้อยากจะทักไปทุกนาทีเพราะถ้ามีเธอฉันคงหลับพยายามจะนอนนอนนอนแต่มันก็นอนไม่หลับ
อุ้ย
จะทำให้ใครต้องรอเธอผ่านโทรศัพท์ก็คนมันคิดถึงเธอให้ทำยังไง
พี่เจลเสียงนุ่มอยู่นะเพลงเนี้ย อุ้ยแบงค์จีมันหล่อขึ้นนะว่าไปนะ
มันแบบว่าคิดถึงแทบจะทนไม่ไหว ก็ตั้งแต่พบเธอ I wanna meet you baby
โอ้ยพี่ปอนน่ารักอ่ะ
แบบว่าหลง เลย
อ่ะฉันปักแล้ว เนี่ย
Hey girl you drive me crazy อย่าปล่อยให้ฉันนั้นต้องมารอนานๆจะเป็นสิ่งเดียวที่ฉันต้องการ 'Cause baby girl you are the one
โอ้
และฉันนั้นควรต้องทำไง
อย่ายิ้มสิคะยิ้มแล้วก็เขินสิ
ต้องทำยังไงตอนนี้มันเหมือนว่าหัวใจจะเต้นไม่ค่อยคงที่แค่เพียงเธอกับฉันเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ Baby girl just put it on me put it on me yeah เอาจริงนะผมก็ไม่ได้เจ้าชู้หรอกผมมาคิดอะไรตอนนี้เธอคงดูออกก็ผมคือลูกผู้ชายที่พร้อมจะกอดคุณไม่ได้คิดจะหลอกคุณ
เพลง ดีอ่ะ ใครแรป เสียงพี่เจลเหรอ
Baby what you gonna do เธอไม่ต้อง care ว่าใครคิดยังไงเพราะฉันเองก็ care Stay by your side ฉันได้ดูแล
เสียงพี่ แบงค์ เอ้ยปกติพี่แบงค์จะมาสายเต้นวันนี้มาแรปนะ
Damn girl you best on my life Baby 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 please Baby girl cause you are all I need อยากจะยอมให้ฟังเป็น
ว่า เอ็มวี น่ารักอ่ะ
melody Baby girl cause you are all I need และฉันนั้นควรต้องทำไงต้องทำยังไงตอนนี้มันเหมือนว่าหัวใจจะเต้นไม่ค่อยคงที่แค่เพียงเธอกับฉันเราอยู่ด้วยกันตรงนี้
อยากรู้ว่ามีท่าเต้นไหมอ่ะ เป็น easy listening สุดๆดี
Put it on me yeah you you you
โอ้ยมุมกล้องนี้รักเธอสุดๆพี่แบงค์
you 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 you
ปัก
you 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 you
อืมเฟรมพระเจ้ารักอันนี้เลยเลิศ จบแล้วเหรอ โอ้ย ยังไง อ้าวดนตรีหายแต่ เอ็ม วี ประจบวะยังไงอะ
และฉันนั้นควรต้องทำไงต้องทำยังไงตอนนี้
มันคือความสุขส
มันเหมือนว่าหัวใจจะเต้นไม่ค่อยคงที่แค่เพียงเธอกับฉัน
น ท่านโทษทีมงานมีใครอยู่กับคุณสามคนเขาไหมคะตอนอัดเดี๋ยวอยากรู้เลยแล้วคุณเขาเล่นกันขนาดนี้
Put it on me
นี่อันนี้ตอบโจทย์ตอบโจทย์กับดิฉันมากกว่ากว่าเพลงแรกอันนี้ยังแบบอ้าวโพเจจอนมี โพเจจอนมีถ้าถ้าเราอย่างนี้แปลว่าใช่อันนี้ดูเป็นแบบเพลงที่ฟังง่ายขึ้นมาหน่อยเป็น easy listening ของสามหนุ่มพี่เจลพี่แบงค์แล้วก็พี่ป๊อตนะจ๊ะ mood and tone ดีมากพี่เจลปกติจะถนัดแรปแต่วันนี้พี่เจลโอ้โหร้องเสียงแบบนุ่มละมุนหูส่วนพี่แบงค์เองปกติเราจะเห็นแต่ความเต้นๆแต่วันนี้เขามาในส่วนของการร้องมาในส่วนของการแรปทำดีไม่แพ้กันเลยส่วนพี่ป๊อตต้องบอกเลยว่าพี่ป๊อตเนี่ยจริงๆปิวไม่ค่อยได้เห็นผลงานพี่ป๊อตมาก่อนแต่วันนี้อะไรจ๊ะพี่เจลวางตรงนี้พี่แบงค์วางตรงนี้ฉันปักเลยจ้ะปักพี่ป๊อตตรงนี้เลยน่ารักมากซื้อแล้วเธอถ้าจบ เอ็ม วี คืออะไรท่านี้ ใครไม่ปัก ฉันปัก นี่แค่สองเพลงแรกนะ ไม่รู้ด้วยว่าจะมีเพลงอื่น ๆ ที่ตามออกมาอีกไหม หรือจะมีการสลับคู่ต่าง ๆ ใดๆ จะมีเพลงเดี่ยวอะไรยังไงไหม ยืนยันอีกครั้งว่าดิฉันไม่รู้ เพราะว่าพี่เจลก็ไม่เคยบอกอะไรซะเลย วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ก็อยากจะฝากมันโปรเจกต์ไว้กับทุกคนด้วยเนาะสำหรับหนุ่ม ๆ ทั้ง ห้า คนนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญถ้าอยากให้มา react อะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ อี พี หน้าจะมา react อะไรฝากติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ต้องทำไงต้องทำยังไงตอนนี้มันเหมือนว่าหัวใจจะเต้นไม่ค่อยคงที่